ทอดทิ้งเพราะน้องคนนี้แล้วเนี่ย
อ๋อนี่คือคนที่จะมาเปลี่ยนเวรแทนเหรอครับ จะมาผัดแทนเหรออ๋อ
เปลี่ยนเวร
เป็นเวรเขาอยู่ร้านน้ำ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เขาอยู่ร้านเอ่อร้านน้ำสมุนไพร
อืม
ต้นนึงมันน่ารักอะทำไมมันเล็กอะ
ก็ฉีกออกมาไง
อ่ะไม่ใช่ต้นนี่เหรอ
ไม่ใช่ต้นหอม ต้นกุยช่าย
<laughs> หน้าหน้าน้องเหวี่ยงใส่มากอะ
เป็นเครื่องเคียง เออใส่ลงไปด้วย ความจริงต้องใช้ตะเกียบนะ
มาอยู่ถ่ายรูปเถอะพี่ได้กินสักที
ไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นซี
ตบลูกค้าไม่ยอมใช้ตะเกียบ
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
จะไปลงแล้วนะ
นี่ก็เป็นผัดไทยจากพ่อค้าหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะครับซึ่ง
ไม่ยอมแพ้ค่ะ
แต่งจานได้สวยมาก
จะกินไหม
ประทับใจมาก เป็นที่ประทับใจมากคือแบบว่าเราไม่เราไม่สามารถหาอะไรอย่างนี้ได้ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งแบบจัดเรียงจานได้สวยมากแล้วตกแต่งสวยคือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบทานผัดไทยนะฮะต้อง ต้องขอขีดเส้นใต้ไว้เลยนะฮะว่า เป็นคนไม่ชอบทานผัดไทย แต่ว่าอุ้ยมาเจอผัดไทยที่นี่ซึ่งใส่กระทงแล้วแบบจัดวางไว้ได้อย่างสวยมากนี่ถือว่าแบบ ไม่ชิมไม่ได้แล้วครับ นี่คือบ้านของ คนจีนที่อาศัยอยู่ในตลาดเหล่าตักกักนะเหล่าตักลักนะครับ ซึ่ง ก็จะมีการละเล่นพวกขิมแล้วก็ ของเครื่องสายโบราณที่เป็น สำเนียงจีนๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็นี่ก็เป็นทายาทรุ่นหลังของคนที่อาศัยอยู่ในนี้ครับ ซึ่งสืบทอดสานต่อแบบเจตนารมณ์ของ การละเล่นพื้นเมืองนี้ไว้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เท่าฮวงไห่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านของเครื่องปั้นดินเผาสมัยใหม่นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่นี่เนี่ย นี่ก็คือ คือเหล็ก คือเครื่องปั้นดินเผาชุดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งเป็นงานที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานชิ้นอื่นๆกัน โดยเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ครับ
ห้ามเดินลักษณะ
นี่ทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นผลงานเครื่องปั้นดินเผาทั้งนั้นนะครับ ถ้วยกาแฟที่ไม่มีใครซื้อ เขาก็เอามาตั้งเป็นงาน sculpture บนสนามหญ้านะฮะ ห้ามแตะหรือเปล่า ไม่ใช่ คือทุกอย่างแบบว่าสวยไปหมดมีสีสันแบบว่า เหมือนอยู่ใน เหมือนอยู่ใน
จริงแล้วมันคือ art gallery กลางแจ้งนะคะ
อ่าฮะ ที่ทำมาจากดิน ไหน นะฮะ ใครที่ชอบงาน sculpture นะครับ หรืองานประติมากรรม ใหม่ๆที่แบบแปลกๆอะไรเงี้ยก็แนะนำให้มาที่นี่กันได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเขาทำกันยังไงอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบบ เออน่าสนใจมากครับเราจะมาลองวิธีการทาสี ถ้วยดินเผาตัวนี้นะครับคือก็คือหลังจากที่น้องเขาเนี่ย
ฉันดูแล้ววงเนี้ยฉันต้องวาดออกมาสวยสุดฉันก็เลยต้องอยู่
พอน้องเขาผสมสีเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ เอาสีมาทาแล้วก็ เอาไปเผา ซึ่งน้องเขาน่ารักก็เลยพูดไม่ค่อยออก
ไม่เดี๋ยวจะได้รับคำแนะนำเดี๋ยวน้องเขาจะสอน
อ๋อเดี๋ยว นะ
paint นะคะ เนื่องจากเรา ยังไม่เคยทำกันมาก่อน
อ่ะค่ะ ใช่ไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยเรียนไม่เคยเรียนจากนี้ก่อนอุปกรณ์
อุปกรณ์ค่ะ
อุปกรณ์
ก็จะมีผู้การครับแล้วก็
ผู้กันนะคะ แล้วก็
นี่อันนี้
หลังจากเสร็จแล้วจะเป็นอะไรคะ จะกลายเป็น
จะกลายเป็นอย่างนี้
มั่นเนอะ
มันจะขยาย
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ
เผาแล้วมันจะโป่งออกมาเป็นอย่างนี้
กลไกของหญิงก็มีในโลก
ใช่ปะ ใช่
มันไม่ได้เป่าแก้ว
มันคนละอย่างครับเนื้อสีตัวสีคนละอย่าง
อ้าวไม่ใช่ที่เหรอคะ
เจ้าหน้าที่จะ
ถ้าแบบนี้ขายกันเสร็จเท่าไหร่คะ
อันนี้คืออ้าวหันมาหน่อยหันมาหน่อย นี่คือน้องเดมิมัวนะครับ ซึ่ง
ปั้นโอ่งอะค่ะเคย
มัวแต่ปั้นหม้อ
อ่า
ดูไหมคะ
นะคะ ก็เลยผัวไม่มาสักที
การสวย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงานของป้าป้าแต่ละคนนะฮะ ดูมือนะป้าป้าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ
ถามว่าแคร์ไหมนะจุดนี้ ขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าไม่แคร์
เวลาเผามาจะเป็นสีตัวนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่านี้เป็นสีดำ
อ๋อ
อ่าเป็นสีแดงตัวนี้
แล้วสีฟ้าครับสีเขียว ผสมเอาเอง
อ่าสีฟ้าเดี๋ยวเราให้น้องเอามาให้
อ๋อ
ถ้าเป็นสีส้มก็เป็นตัวนี้
ทำหาแต่ไม่ไม่ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ว้าทำไมรู้อ่ะ
ก็คือก่อนก่อนใช้ก่อนเปลี่ยนสีทุกครั้งอย่าลืมอ่าอย่าลืมล้างนะฮะ
ขอสีขาวด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ล้างกันก่อนอ่าสีขาวคือจะเป็นเนื้อดิน body ตัวนี้เลย
อื
ออกมาก็
ม
อ๋อ
จะเป็นขาวแบบนี้เลย
อ่าขาวแบบนี้เลย
จะเป็นสีขาวเลยอ๋อ
อืม
คำนวณเอาเอง ดูลายดูลาย
ถ่ายให้เราหน่อยสิ
แล้วน้องคนนี้สีอะไรอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มเริ่ม
น้องเขากำลังจะสีซอให้ควายฟังอะค่ะ
เรียกไม่นั่งไกลๆเนี่ย เสียเปรียบใช่ปะ
ก็ ตอนนี้เรามา อยู่ที่ร้าน นี่ร้านชื่ออะไรอะครับ อยู่อยู่ที่ร้าน
อ่ะส่งเอา
ช่วย ช่วยตัวเองก่อน
ตอนนี้เราก็มาทานข้าวอาหารกลางวันที่ราชบุรีกันนะครับ เอาโอเค ก็
มันเมมเยอะมากเลยนะ
ก็แบบว่าขอบคุณทททกับอ่
อ่า
อันนี้ปลาค่ะปลาเนื้ออ่อน
า ปลาเนื้ออ่อนทอดนะครับ กระเทียมแล้วก็มีถ่ายสิ
ว่าจะไม่เล่นด้วยแล้วนะเอาเนื้ออ่อนนะคะ
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเออ
ถ่ายคนถือด้วย
โดยน้องเดมี่
แล้ว
ค่ะ
มัว
แล้วคนถือเนื้ออ่อนไหมคะ
อ่อนกว่าค่ะปัญญานะคะ
จัดมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นก็ปลาปลาช่อนแปะซะนะครับ
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ครับ แล้วนี่ก็ต้มยำกุ้ง
กูว่ากูซวยแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงนั่งนี่
ค่ะ
นู่นก็
เอาว่า
สักอย่างนั่นก็สักอย่าง
ฉันดูแล้วทำไมฉันนั่งหน้าปลา
มองไม่เห็นไง
ดูเอง
ดูเอง
ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะพอ
ครับแล้วเดี๋ยว
พอนะคะ
เราทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับ เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวจะไปที่ไหนกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โพธารามนะครับ
ถนน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวชมกับมันคือตลาดน้ำใช่ไหมพี่ ไม่ใช่
นู่นเขาบีบอยู่ค่ะเขาบีบอยู่
อ๋อเดี๋ยวเราไปฟังบรีฟกันนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงหนังเก่าของโพธารามนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เนี่ยก็รักษา รักษาไว้แล้วก็เรากำลังจะมาเปิดเป็นเหมือนคล้ายๆกับ โรงมหรสพหรือว่าวิกแบบเหมือนในวิกหัวหินโดย เหมือนของแบบภัทรดีเธียเตอร์นะครับอ๋อ นี่หนังพิมิตรเพชรราฉายด้วยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าเป็นยังไงกันดีกว่าครับ
อืมอย่างนี้เราก็สามารถพาเพื่อมาย้อนรำลึกความหลังกันได้นะคะ
เพื่อนพาเพื่อนมาย้อนระลึกความหลัง ไม่ย้อนสิครับมาศึกษาว่า
ไม่หมายถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยสมัยภาค
เราก็พาเพื่อนมาดูว่าเออสมัยก่อนเนี่ยหนัง
ใช่ ความเป็นอยู่เป็นยังไงโรงหนังกับตอนนี้กับเมื่อก่อนเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อืม สมัยหนังที่เรายังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่ทันยุคมีเพชรา
อืม
เราทันยุคมาริโอกับพีช ออกัส <laughs> คงออกครับนี่ครับโรงหนังครับ โอ้ยยังเป็นเก้าอี้แบบเก่าๆอยู่เลย
ดูได้ไหม
สามพันบาทนะครับถ่ายไหมถ่ายไหม ไม่มีเพชรานะ นี่ก็เป็นราคาค่าตั๋วของโรงหนังที่นี่นะครับสำหรับชั้นบนเจ็ดบาท ชั้นล่าง ห้าบาท มั้ง ผู้ใหญ่ห้าบาท เด็กสี่บาทนะครับก็เด็ก รูปเก่าๆของคุณมิตรชัยบัญชา นี่ อินทรีแดงเลยนะฮะ ก็หลังจากที่ไปชมโรงหนังเก่าของครูทวีมานะครับ ซึ่งนี่เราก็มาถึงบ้านของ เลขาชมรมนะครับ บ้านเจ๊อ้วนครับ ซึ่งก็ความเป็นมาของบ้านนี้ก็คือตอนแรกเนี่ย เขาเห็นว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็เลยจะ โละออกไปทำเป็นที่ทิ้งขยะ แต่ว่าทาง ทางชมรมได้ขอไว้แล้วก็เอามาปรับปรุงเป็นร้าน เป็นร้านและเป็นที่ทำการชมรมด้วยครับ สังเกตว่ายังมีโปสเตอร์เก่าอยู่เลยนี่ เก่าจริงอะไรจริง ไอ้นี่ก็เก่า นี่มีอันนี้ด้วย นี่นี่นี่ รสมินต์เกล็ดทอง ก็ของขึ้นชื่ออีกอย่างที่กรุงเทพไม่มี กรุงเทพไม่มีฮะ อาร์ เจ Big Strawberry เป็น Big Strawberry ซึ่งแบบกรุงเทพไม่มีครับซึ่งแบบว่า เออ เราได้มากินที่นี่อ่ะ
ค่ะ
หากินที่กรุงเทพไม่ได้ยี่ห้อนี้ที่กรุงเทพไม่มี
ไม่มี
น้ำสตรอเบอรี่
อ่า
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเฮบูบอยใส่ ใส่โซดาไหม
เปรี้ยวนิดๆอ่ะ
หรอ
ซ่านิดมันก็ซ่าๆแล้วเปรี้ยวนิดๆอะไรเงี้ย
แต่ไม่เหมือนแฟนต้าเนาะ
ไม่เหมือนแฟนต้า ก็ทานได้ทานได้
โอเคนะอ่า
เอาหลอด
ที่โปรโมทให้นะ
เอา
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนศิลป์บ้านดินแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าทางเข้าของสวนศิลป์บ้านดิน ซึ่งก็จะเป็นที่พักของเราในคืนนี้ด้วย ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามกันไปดู ตามกันมาดูเลยได้ ตามมาดูกันได้เลยครับ ก็ที่เห็นข้างหลังนี้ครับ เป็นเป็นบ้านดินนะครับซึ่งเป็นโฮมสเตย์ที่
ใช่เหรอ
หรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่ซึ่ง
พิมพ์ดู ตรงนี้ลานแสดง
ตรงนี้คือลานแสดง อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมมีเสื้อ
แต่ด้านหลังอาจจะใช่ฮะ
มีเสื้อสีชมพูโผล่มานะครับ เสื้อเสื้อนี้มาจากโพธารามที่ทำให้เรา
โดนทิ้ง
โดนโดนประนามย่ำยี
โดนรถทิ้งหยามเหยียด
โดนประนามย่ำเหยียดเพราะมัวแต่ไปหาซื้อเสื้อเพื่อช่วยเหลือชมรมมา เขาเรียกว่าทำบุญปิดทองหลังพระโดยแท้จริงนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะทททมีเบอร์เราค่ะ ไม่โทรตาม
ไม่ใช่ไม่โทรตาม แต่ใช้โทรโข่งประนามหยามเหยียดเราทั่วตลาดโพธารามเออ
กลางตลาด
โกรธนะ โกรธนะ นี่มัน ไอโฟน นะจ๊ะ ไม่ใช่บีบีไก่กา
ขอเน้นขีดเส้นใต้นะคะว่าไก่กา
ขอขีดเส้นใต้ไก่กา
แต่มีไหม
นี่มี แฟน ทั้งวันละ นี่แฟน
เดี๋ยวนอนคนเดียวนะ
เดี๋ยวนอนคนเดียวนะผีดุนะอ้านอนได้เหรอจ๊ะ
นอนคนเดียวนะ อ้า กล้าไหม
กล้าไหมนอนคนเดียวบ้านดินด้วยกบการแสดงแล้วข้างหลังก็จะเป็นอ่าการออกร้านจำหน่ายอาหารพื้นเมืองอะไรอย่างนี้ เช่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที